สวัสดีค่ะ พบกับปุ้มปุ้ยอีกแล้ว วันนี้ปุ้มปุ้ยอยู่ที่สต็อกรถนะคะ ของนิสสันรามอินทรานะคะ สยามนิสสันกรุงไทยค่ะ มีรถให้ลูกค้าเลือกมากกว่า สองร้อย คันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระบะ เก๋งหรือ เอส ยู วี Nissan Terra ของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ปุ้มปุ้ยได้มาที่สต็อกเพราะว่าเบิกรถให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวปุ้มปุ้ยจะให้ดูสต็อกนะคะว่ากว้างแค่ไหน เยอะแค่ไหน มีทุกรุ่นทุกสีจริงๆค่ะ ตัวสต็อกรถของเรานะคะ ตัว Nissan Terra นะคะ ตอนนี้ยังมีให้ลูกค้าตัดสินใจจองได้นะคะ มีทุกรุ่นทุกสีค่ะ สีขาว ขาวมุกนะคะ สีเทา สีแดง สีบรอนซ์เงินก็ยังมีอยู่นะคะ ส่วนรถกระบะกับรถเก๋งก็ยังมีให้อยู่นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนกำลังหารถอยู่ ไม่มีรถไม่มีสีที่ต้องการ ที่นี่มีนะคะ มีให้คุณมากกว่า สองร้อย คันเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวปุ้มปุ้ยพาชมสต็อกอีกทีหนึ่งนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ จากรถกระบะมาแล้วเรามาฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ตัวนิสสันโน๊ตนะคะ ก็ยังมีทุกรุ่นทุกสีนะคะ ให้คุณลูกค้าสั่งจองได้อยู่นะคะ ไปตัวนิสสัน Almera นะคะ สีส้ม สีเทา สีขาวมุก ทุกสีนะคะ มีให้ทุกรุ่นทุกสีตัวใหม่นะคะ ตัวสปอร์ตของเราก็มีนะคะ อยากได้รุ่นไหนทักเข้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวปุ้มปุ้ยไปก่อน ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวขึ้นให้นะคะ บ๊ายบายค่ะ